Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับปาล์มและ Bangkok Gossip ก็สิบกระซิบครับต้องบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากเพราะเป็นเดือนที่ครบรอบ 54 ปีช่อง 3 นั่นเองครับวันนี้ปาล์มมีนัดกับสุดยอดผู้จัดถึง 4 คนเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันดีกว่าว่าเขามีละครอะไรดีๆมาให้เราดูบ้างนะฮะไปสับกันดีกว่าครับ
ครบรอบ 54 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 และอาบรรดาผู้จัดละครแล้วก็พร้อมใจกันส่งคำอวยพรและชวนเฝ้าหน้าจอชมละครน่าดู
สวัสดีครับแม่หนู
สวัสดีค่ะลูกปาล์ม
ตอนนี้แม่มีละครอะไรบ้าง
ลูกชายสองคนนะ
ครับผม
ก็สองเรื่องแบ่งกันไปเรื่องแรกของคนโตก่อนพี่ต้นเป็นแนวสตรองหน่อยนะสายรักสายเลือดอเล็กธีรเดชกับน้องจีน่า
ครับผม ลอง กับ อีกเรื่องหนึ่ง
ก็รักมันปักใจนะคะก็มีกองทัพพีคกับน้องเก๋ไก๋สไลเดอร์แล้วก็คนนี้เป็น
พระเอกก็คือ ครับ มาเล่นด้วยครับเล่นด้วย
เพื่อนพระเอก
เอาจริงเรื่องนี้สนุกนะแม่
สนุกสนุกเฮ
พี่ก็เล่นดีเก๋ไก่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเพิ่งเป็นนางเอกใหม่ของช่อง
น้องเป็นคนสดใสอยู่ในกองสดใสมากเย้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 ทั้งวันเลย
ครับผม ใกล้ครบรอบ 54 ปีของช่อง 3 แล้วอยากให้แม่อวยพรช่อง
ค่ะ
3นะครับแม่หนูครับ
ขออวยพรให้ช่องสามเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแล้วก็เราจะได้มีงานทำต่อไปเราจะได้มีงานทำต่อไป
ครับผม ครับแม่
54 นี่กำลัง แข็งแรงมากสตรองมากค่ะ
สวัสดีครับพี่หน่องอนุโนชาครับตอนนี้มีละครอะไรอัปเดตให้เราฟังบ้างครับ
ครับ ผ่านสายตาไปก็พรหมลิขิตนะคะ
โอ้ยไปต่างประเทศเราด้วย
โอ้โห ดีใจค่ะดีใจเรื่องใหม่ก็กำลังเตรียมผู้ใหญ่ลีกับนางมาค่ะ
ครับผม
ต้องบอกว่าจริงๆ พี่หน่องเกิดจากที่ช่อง3เป็นผู้กำกับรายการก็ที่ช่อง3แล้วก็จัดละครแรกๆก็ที่ช่อง3
ช่อง 3 ก็ครบรอบ 54 ปีแล้วอยากให้พี่หน่องอวยพรหน่อยครับ
ค่ะ ขอให้ช่อง3นะคะเป็นที่รักแล้วก็เป็นขวัญใจของผู้ชมรักช่อง3นะคะ แล้วก็อยากให้ผู้ชมติดตามงานของช่อง3ตลอดไปด้วยค่ะ
รักช่อง 3 ที่สุดพักสักครู่และช่วงหน้ายังมี2ผู้จัดละครช่อง 3 รออยู่ครับ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ใกล้ถึงวันครบรอบปีที่ 54 ของช่อง 3 ล่ะพี่อาร์ตและพี่กอบสุขล่ะก็พร้อมส่งคำอวยพร
สวัสดีครับแม่กอบสุขครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยหน้าตาคุณแม่เหมือนมีละครดีๆมาให้เราได้ดูกัน
อ๋อก็มีอยู่ เรื่องเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวให้อูเขาบอกดีกว่า
แม่กอบสุขเนี่ยผูกพันกับช่อง
ค่ะ
3 มานานมากความผูกพันกับช่อง
ค่ะ
3 เป็นยังไงบ้างครับแม่
ก็ช่องสามก็เหมือนบ้านนะเราอยู่แล้วเราอบอุ่นเรามีความสุขก็อยากให้ช่องสามเจริญเติบโตไปเรื่อยๆเป็นขวัญใจชาวไทยตลอดไปค่ะ
ละครดีนะบ้านเนี้ยบอกเลย
ใช่แล้วไอ้นี่เล่นด้วย
สวัสดีครับพี่อาร์ตพระรังธรรม
สวัสดีครับน้องปาล์มครับ
ละครพี่ดีและดังมากเลยอัปเดตให้ฟังหน่อยว่ามีละครอะไรบ้างครับ
มีเรื่องจนกว่าจะได้รักกันครับเฮ้ยคุณเป็นพระเอกนี่
หมากปรินครับหมากปริน
หมากปริน
กับยาย่า
น้องปาล์มเล่นด้วย
เอาจริงเรื่องนี้สนุกมากนะคุณผู้ชม feel good มากๆพูดแค่นี้ดีกว่า
แค่นี้พอตอนตัดอ่ะบางทีแบบเห็นฉากไหนสนุกสนุกอ่ะอยากจะแคปไปให้ปาล์มดูจริงๆเลยว่าเขาเล่นอะไรไว้บ้างว่าเขาสร้างความลำบากเราให้คนตัด
แต่ถ้าพูดถึงช่อง3พี่อาร์ตมีความผูกพันกับช่อง 3ยังไงบ้างครับ
เริ่มทำงานกับช่อง 3 ตั้งแต่เมื่อ 25 ปีที่แล้ว เริ่มตั้งแต่การเป็นนักแสดงนะครับจนมาถึงวันนี้ก็เปลี่ยนบทบาทตัวเองมาทำอยู่เบื้องหลังพูดถึงความผูกพันนี้คือไม่ต้องพูดถึงเลย
คือยาวนานมากและผูกพันกันมากๆ
ใช่ก็อวยพรขอให้ช่อง 3 ยืนหยัดแล้วก็สร้างความสุขแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมตลอดไปนานๆเลยครับ
Happy Birthday 54 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับ
Bangkok Gossip กระซิบ